แล้วโรคสุดท้ายล่ะคะ
โรคสุดท้ายเกี่ยวกับจิตใจครับ เรียกว่า clinical lycanthropy หรือ lycanthropy ทางคลินิก เป็นอาการทางจิตที่ผู้ป่วยเชื่อว่าตัวเองเป็นหมาป่าจริง ๆ บางคนถึงกับเดินสี่ขา เห่าหอนหรืออยากกินเนื้อดิบ
แปลว่ามีคนที่เชื่อจริง ๆ ว่าตัวเองแปลงร่างแล้วเหรอคะ
ใช่ครับสำหรับผู้ป่วยอาการนั้นจริงในความคิดเขาเลย และถ้าในสมัยก่อนใครเจอคนแบบนี้ ก็ยิ่งเชื่อว่ามีมนุษย์หมาป่าอยู่จริง
แล้วทุกวันนี้มนุษย์หมาป่าในหนังหรือการ์ตูนก็ได้ไม่มีแค่ด้านน่ากลัวแล้วนะคะ
ใช่ครับ เริ่มจาก The Wolfman ที่เป็นสัตว์ประหลาดเต็มตัว จนมาถึง Twilight ที่กลายเป็นพระเอกหนุ่มหล่อโรแมนติก <laughs> ตำนานที่เคยเป็นสัตว์ประหลาด เลยถูกตีความหมายเป็นแอนตี้ฮีโร่หรือแม้แต่สัญลักษณ์ของวัยรุ่น ความโกรธ ความเป็นคนนอกในสังคมครับ
เพราะงั้นถ้าถามว่ามนุษย์หมาป่ามีจริงหรือเปล่า คำตอบคือไม่มีใครแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตำนานนี้สะท้อนอะไร ก็คือการรวมกันของโรคจริง ๆ ความกลัวดึกดำบรรพ์และความเชื่อผิดๆครับ
เรียกง่ายๆว่า อสูรประกอบร่างของความไม่เข้าใจในอดีตนั่นเอง
และมันก็สอนเราด้วยนะครับว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวอาจเป็นเพียงเงาสะท้อนของโรคภัยและความทุกข์ของผู้คนจริงๆ